วิทย์ ดูครูธนากับเพื่อนเขาซ้อมกันดิท่าแปลกๆน่าดูจังเลยเนาะ
โอ้โห พี่มือนายนี่ยังเยี่ยมเหมือนเดิมเลยนะ
โอ้เอ้ย ที่ตัวเองแก้ไม่ได้ก็แย่ดิมันไม่ค่อยได้ซ้อมมาเหนื่อย มือตก
แวว แวว แวว
แม่ ตกใจหมดเลยอะมีอะไรเหรอคะ
เออเออไม่มีอะไรหรอกจ้าแม่แม่ตกใจหมดเลยเห็นนั่งยิ้มไปยิ้มมาตาลอยไปลอยมาแม่คิดว่าแหววเป็นอะไรไปซะอีกอะสิลูกอืมนั่งคิดถึงใครอยู่ ฮะคิดถึงใคร
เปล่าหรอกค่ะ
นี่เดี๋ยวก่อนแหววน่ะเดี๋ยวนี้มีอะไรปิดแม่เหรอไม่บอกแม่ใช่ไหม ตามใจ ว่าแต่ว่าเราอะเตรียมเสื้อผ้าสำหรับพรุ่งนี้หรือยัง
เรียบร้อยแล้วค่ะ และอีกอย่างนะคะ ก็ยังเป็นแบบใหม่ที่ล่าสุดด้วยนะคะ เนี่ยนะคะพี่สุมาเป็นคนช่วยเลือกด้วยนะคะ แม่ว่าสวยไหมคะ
อืม สีสันก็สวยดีนะลูกนะเออแบบเบิบแม่ว่าเอ้ยมันก็ดูทันสมัย อุ้ยอุ้ยตายแล้วนี่ยิบแหว นี่ทำไมตัวมันสั้นหดนิดเดียวอย่างเงี้ยฮะอะไรเนี่ย นี่ใส่ไม่ได้นะเนี่ยใส่แล้วมันก็ต้องสะดือโผล่ออกมาอุ้ยตายแล้วน่าเกลียดไม่เอา อืมนี่แหวว แหววเป็นไรไปเนี่ยพักเนี้ย แม่รู้สึกว่าแหววดูเปลี่ยนไปนะ แม่ถ้าจะคิดผิดไปละ ที่ให้ลูกสนิทสนมกับแม่สุมานเนี่ย
แม่อย่าไปโทษคนอื่นเลยนะคะ แหววเต็มใจที่จะเปลี่ยนตัวเองเป็นอย่างเนี้ย ขืนแหววแต่งตัวเหมือนเมื่อก่อน ใครที่ไหนก็จะมาสนใจล่ะคะ
แต่แม่ว่าแหววน่ะไม่ได้แต่งตัวให้ใครสนใจหรอก แม่ว่าเราน่ะกำลังจะแข่งกับใครอยู่
ก็อาจจะใช่ คนอย่างแหวว ก็จะไม่ยอมแพ้ใครง่ายๆด้วยนะคะ
มาลงมา เอาคุณมา เออนี่เดี๋ยวเราแวะไหว้พระกันก่อนนะเพื่อเป็นสิริมงคลนะไปไปไป
แหววลงมาลูก
เฮ้ยมืดมืดมืดลงมารับคุณแหววหน่อย
ครับผม
แล้ว ลงไม่ได้สักทีอ่ะ
ขอบคุณค่ะ เราลงเองได้ ให้หมดก่อนนะคะจะได้ไปไหว้พระด้วยกัน
สุภาพบุรุษ ใช่ว่าจะดีเสมอไปนะ บางทีหน้าแตกหมอไม่รับเย็บ
ไปเถอะวิทย์อยู่นานไม่ค่อยจะดีไปไป
ไป ไปเลย
อุ้ยสยามคะ ช่วยสู่หน่อยสิคะสงสัยขาจะเป็นเหน็บ ช่วยหน่อยนะคะ
เราเป็นเหน็บก็ค่อยๆลงนะฮะแล้วเดี๋ยวค่อยๆเดินเหน็บเดี๋ยวมันก็หายเองครับ
อุ้ยไม่หายหรอกค่ะแม้หรือว่า ช่วยผู้หญิงแค่นี้ช่วยไม่ได้คะ ขอบคุณค่ะ ไม่แต่เดินไม่ได้เลย
คุณวิทย์ครับ คุณวิทย์ <laughs> โอ้ยโอ้ย คุณวิทย์ไม่ไปเสี่ยงเซียมซีคนอื่นเขาเหรอครับ
อ๋อ ไม่หรอกค่ะ คนเราควรที่จะเชื่อตัวเองดีกว่านะคะ
โอ้ย
อ่ะแล้วคุณโสรัตน์ไปเสี่ยงหรือยังล่ะ
โอ้ผมเสี่ยงแล้วครับผมเสี่ยงแล้วเซียมซีเขาบอกว่า ผมจะได้พบเนื้อคู่และจะได้แต่งงานเร็วๆนี้ด้วย
อ๋อโอ้ยผมว่าคงแม่นนะฮะนี่ฮะพี่แหววมาเป๊ะเลยพอดีเลยฮะ
โอ้ย
แม่นจังเลยครับ
นึกว่าเดินไปไหนกัน
อ๋อ
ที่แท้ก็อยู่ที่นี่เอง คุณโสรัตน์คะ
ฮะฮะ
ลองอ่านใบเซียมซีของแหววสิคะดีดี ขอโทษนะจ๊ะ คุณโสคะเราไปทางโน้นกันดีกว่านะคะ
อ๋อเออเออคุณมิตรไปเที่ยวทางนู้นกันไหมครับ ไปไหมฮะ
อ๋อไม่หรอกค่ะเดี๋ยวจะเดินเล่นแถวนี้กับหมูหวานดีกว่า
นะฮะเอา
ไปนะคะ
เอาไป ไปไป
ไปนะคะ
ไป
สงสัยพี่แหววนี่จะติดเชื้อพี่สุมานนะนะ ติดโรคมาด้วยกันเลยเนี่ย
เฮ้ยนี่
ฮะ
มีความรู้สึกว่าเหมือนกับเคยเห็นพี่แหววที่ไหนแต่นึกไม่ออกอ่ะ
ก็รูปดังหนังสือพิมพ์หรือเปล่าแหมคุณป้าเขาชอบแจกข่าวลูกตัวเองอยู่เสมอเลยอ่ะ
เอ้ยไม่ใช่หรอก เอ๊ะเคยเห็นที่ไหนนะ นึกไม่ออก
สยามคะสยามคะ สยามนี่ สุมานนะเสี่ยงเซียมซีได้เบอร์ดีดีละค่ะ อ่านให้ฟังหน่อยสิคะ ดีไหม นี่อ่านตรงเนื้อคู่สิคะ อ่านดังๆ
เฮีย เห็นคุณวิทย์บ่าวไปไหนอะ
อยู่แถวนี้มั้ง หาดูซิยืนเซ่ออยู่เอา
เออเออ โอ้ย
คุณโสคะ
ครับ
รอแหววด้วยค่ะ
<laughs> เออเดี๋ยวคุณแหววรอผมอยู่แถวนี้ดีกว่านะเดี๋ยวผมไปเดินหาคุณวิทย์แป๊บเดียวเอง
จะไปหากันทำไมล่ะคะเดี๋ยวในหมู่หวานเขาก็ดูแลกันเองแหละเราอย่าไปยุ่งกับเขาเลยนะคะเออคุณโสคะ เราไปทางนู้นกันดีกว่านะคะ
ฮึบ เฮีย เฮียโอ้
มืด คุยกันหน่อยดิ
สยาม
โสน
แหมอยู่กันที่นี่เอง นี่คุยอะไรกันอยู่คะเนี่ยฟังด้วยคนสิคะ
อ๋อ
คะคุยอะไรกันหืม
นี่คุณ
คุณแหววเขาเออบอก ถามหาคุณสุมานอยู่ไม่ทราบอยากพบหรือ
อ๋อเหรอคะ เหรอคะ
ไง
มาไปทางโน้นนะฮะ
อ๋อไม่เป็นไรละค่ะเอาไว้คุยกันที่บ้านก็ได้ค่ะเพราะว่าตอนนี้อยากฟังคุณสองคนคุยกันมากกว่า คุยสิคะ อยากฟังสยามคุยอ่ะ หืม
อ่ะฮะ
หืม
อากาศดี
เดี๋ยว อ่าครับ อากาศดีด้วย
ไม่มีเรื่องคุยอย่างนั้นสุมานมีนี่มีเซียมซีเซียมซีเอามาอวดนี่ค่ะตั้งหลายใบนะคะดูสิคะ
ตอนนี้ผมดูแล้ว
ไม่อ่างั้นดูใบนี้นี่อันนี้อีกใบหนึ่งคนละใบกันนะคะคนละใบกันแต่เนื้อคู่เหมือนกันหมดเลยเห็นไหมเขาบอกว่าจะได้เนื้อคู่เป็นคนในเครื่องแบบ <laughs> ดูสิคะดูสิคะ อะไรกันดูแลกันดูแลกันดู อันนี้ก็ได้ อันนั้น